สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ เดี๋ยวนี้จะสอนเรื่อง ETF เพิ่มเติมนะครับ ที่หลายคนสนใจแล้วก็รอฟังไว้นะครับ ก็ ถ้าเป็นของออสเตรเลียนะ มันก็จะมีหลักๆ ก็จะมี Beta Share iShare Vanguard และอื่นๆอีก แต่ 3 ตัว top หลักๆ เลยก็จะมีนี่แหละ iShare Beta Share Vanguard 3 บริษัทที่เป็น บริษัทกองทุนรวมแล้วกันเรียกว่าบริษัทกองทุนรวม เข้าใจง่ายๆ แต่เราก็ซื้อผ่านในตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียนั่นแหละใน ASX นั่นแหละ ก็ซื้อผ่าน CommSec Commonwealth ได้ หรือจะ Super Hero หรืออะไรแล้วแต่แพลตฟอร์ม แต่ สำหรับคนที่จะลงทุนในตลาดเนี่ย แนะนำว่าคุณควรจะดูว่า โบรกเกอร์หรือธนาคาร แต่ส่วนมากธนาคารเนี่ย ถ้าคุณลงทุนในตลาดเนี่ย คุณเปิดบัญชี คุณถือหุ้น คุณมีชื่อเป็นกรรมสิทธิ์เป็นผู้ถือหุ้น มี number มีอะไร เหมือนกับคุณถือโฉนดที่ดินนั่นแหละ มันเป็นทรัพย์สิน แต่สำหรับบางโบรกเนี่ย คุณไม่ได้เป็นคนถือเอง มันเป็นในนามบริษัทเขาถือ เพราะฉะนั้นถ้าเขาปิดไปเนี่ย คุณก็จะมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้น การที่คุณจะหาโบรกหรือ แนะนำเปิดกับธนาคารเนี่ยคือดีที่สุด ถ้าคุณจะหาโบรกหรือ ธนาคารเนี่ย คุณก็ดูว่าคุณเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เองไหม เวลาคุณซื้อหุ้นตัวนี้ คุณเป็นเจ้าของเองไหมนะครับ เพราะมันมีหลายที่ที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของเอง แล้วเกิดเขาปิดหายไปคุณก็ไม่ได้อะไร เพราะนั้น การจะเปิดโบรกไม่ต้องไปดูเลยว่า fee เท่าไหร่แล้วอะไรไม่ต้องดูว่าคุณเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เองเนี่ย fee มันก็อาจจะสูงกว่า ตัวที่ ไม่ได้ถือกรรมสิทธิ์เองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับธนาคาร มันบางทีฟรีเลยแหละ ไม่มีค่าธรรมเนียม บางทีค่าธรรมเนียมต่ำมากๆ แต่คุณไม่ได้เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เองนะครับผมก็เท่ากับว่าที่ดินหรือหุ้นที่คุณซื้อตรงนั้น คุณไม่ได้เป็นเจ้าของ นะครับ แค่ไปฝากเขา แต่ถ้า คุณถือเองเนี่ย บางทีค่า fee อาจจะแพงหน่อยนะครับ มันก็จะมีขั้นต่ำในการซื้อในการขาย มีค่าธรรมเนียมรายปี แต่ว่า at the end แล้วคุณไม่ได้สูญเสียอะไร โอเค เรามาดู Beta Share กัน เดี๋ยวค่อยไปอธิบายเพิ่มเติมพรุ่งนี้ก็เข้ามาสอบถามได้ ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของออสเตรเลียเนี่ย เรื่องกรรมสิทธิ์เหมือนกันเลย ดูดีๆ เพราะของไทยก็มีโบรกเกอร์มากมาย ของออสเตรเลียก็มีโบรกเกอร์มากมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเปิดกับธนาคารรู้สึกว่าจะดีที่สุดนะ เช็คเปิดกับธนาคารลิงก์กับแบงก์เราดีที่สุด สมมุติคนที่เข้ามา Beta Share นะครับ อยากรู้ว่าเอ๊ะ Beta Share เขามีกองทุนอะไรบ้าง มี ETF อะไรบ้าง เมื่อกดเข้ามาแล้วกดไปที่สามเหลี่ยมด้านบน ไปที่ Our Fund View ไปที่ View All Fund นะครับ จะบอกก่อนว่าการซื้อ ETF ก็เหมือนกับการซื้อหุ้นปกติแหละกองทุนรวม ETF ซื้อสะสมไปเรื่อยๆราคาต่ำลงมาซื้อราคาต่ำลงมาซื้อราคาต่ำลงมาซื้อสะสมเก็บไว้ไปเรื่อยๆเพราะนั้น พอซื้อสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยพอมันจำนวนเยอะขึ้นเนี่ยปันผลแต่ละปีคุณก็ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีขีดจำกัดเพราะฉะนั้นคุณสามารถตั้งเป้าไว้เลยว่า อยากได้ปีละเท่าไหร่คุณก็สะสมแต่ละวีคแต่ละเดือนสะสม ซื้อเพิ่มเข้าไปใส่เงินเข้าไปคุณก็เลือกตัวที่คุณคิดว่า มันจะอยู่ได้ในระยะยาวอยู่คู่กับมนุษย์ได้ไปอีกนานในอนาคตและสามารถทำกำไรให้คุณได้ปันผลกลับมาให้คุณได้ในทุกๆปี จ่ายเงินกลับมาให้คุณได้ คุณก็เลือกตัวนั้น ต้องมั่นใจในกองทุนที่เราเลือกนะครับ ผมจะสอนดูแล้วกันยกตัวอย่าง ตอนนี้ที่สนใจก็จะมี เป็น รถไฟฟ้าเป็น Drive แต่เดี๋ยวจะให้ดูของญี่ปุ่นก่อนเพราะว่า ถ้าพูดถึงความมั่นคงเนี่ยธุรกิจญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงสูงเพราะเขามีอุตสาหกรรมใหญ่เช่นอุตสาหกรรมรถยนต์คุณดูเลยแต่ละประเทศเนี่ย ให้ดูอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่เขามี ประเทศไหนส่งออกรถยนต์เนี่ยเขามีอุตสาหกรรมใหญ่ เป็นการส่งออกรถยนต์อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวให้ดูญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่จะอยู่ตรงไหนเจอแล้ว HJPN นะครับ เราก็กดเข้าไปดู เน็ตผมจะช้านิดนึงช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ไปที่ Key Fact เนาะ เดี๋ยวต้องบอกเรื่อง NAV ย้ำเรื่อง NAV อีกทีนึง NAV คือ Net Asset Value นะครับก็คือ value ที่แท้จริงหรือว่าถ้าเป็นที่ดินก็จะเรียกว่าราคาประเมินเพราะฉะนั้น คุณอย่าซื้อสูงกว่าราคาประเมินอย่าซื้อสูงกว่าราคา NAV นั่นเองสมมติ NAV เขาแนะนำที่ 15.30 คุณก็อาจจะซื้อที่ต่ำกว่า 15 เหรียญก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับผม บางทีคุณจะต้อง จับตามองด้วยอย่างผมเลยผมดูมาสักระยะแล้วผมพอจะรู้ว่าตัวไหน ควรที่จะซื้อราคาต่ำกว่าเท่าไหร่อย่างเช่น HJPN เนี่ยผมก็รู้แล้วว่าควรจะซื้อราคาต่ำกว่า15 ดอลอันนี้มันก็จะรู้เพราะว่าเรา keep track มาแล้วก็จะเห็นว่ามันลงมาต่ำสุดเท่าไหร่ขึ้นไปสูงเท่าไหร่ลงมาต่ำเท่าไหร่ขึ้นไปสูงเท่าไหร่ลงมาต่ำเท่าไหร่ขึ้นไปสูงเท่าไหร่ เวลาคุณอยู่ในตลาดคุณดูทุกวันทุกวันมันจำราคาได้ ทีนี้คุณก็มาดู NAV เพิ่มประกอบเข้าไปว่าณปัจจุบันอย่างณปัจจุบันเนี่ยมัน 15.34 15.41 หรือ 15.34 ราคาปัจจุบัน น่าจะ อ๋อของญี่ปุ่นตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดแต่ว่า last trade เนี่ยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 15.34 เพราะฉะนั้น 15.34 เนี่ยมันสูงกว่า NAV 15.41 ก็สูงกว่า NAV เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่ไม่น่าซื้อ ช่วงที่น่าซื้อคืออะไรคือตอนที่มันเป็นตลาดเป็นสีแดงลงมาแล้วราคาต่ำกว่า NAV แล้วราคาต่ำกว่าที่เราดูไว้ ที่เรา tracking มาที่เรานั่งดูอยู่ทุกวันเนี่ยถ้ามันต่ำกว่า15เหรียญฉันจะซื้อพอมันต่ำกว่า15เหรียญปุ๊บก็ซื้อเลยถ้ามันเป็นสีแดงลงมาเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ราคาที่ดีนะครับและที่สำคัญต้องต่ำกว่า NAV สำคัญมากๆอย่าซื้อราคาสูงกว่า NAV เด็ดขาด ต่ำกว่า NAV มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่ามีบริษัทอะไรบ้างอันนี้ก็จะมี top 10 ที่เขาในกองทุนนี้ holding อยู่บริษัทที่อยู่ในกองทุนนี้บริษัทเหล่านี้ที่จะหาเงินให้คุณที่จะปันผลปันกำไรกลับมาให้คุณคือบริษัทเหล่านี้ทั้งหลายนะครับผม นี่คือ top 10 แต่คุณสามารถกดดูอทั้งหมดได้มีทั้งหมด132บริษัทนะ บางกองทุนเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขข้างหลังบอกเลยอย่างเช่นNASDAQ 100 หรือ S&P 500 อะไรพวกนี้ไอตัวเลขข้างหลังเนี่ยก็คือจำนวนบริษัทที่อยู่ในกองทุนนั้นนะครับอย่างเช่น NASDAQ 100 ก็คือมี100บริษัทอยู่ในกองทุนนั้น S&P 500 ก็มี500บริษัทอยู่ในกองทุนนั้นโอเคนะครับ แต่บางตัวไม่ได้มีตัวเลขข้างหลังบอกเราก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้อย่างของญี่ปุ่นตรงเนี้ยกองทุนรวมญี่ปุ่นตรงนี้ก็จะรวมบริษัทใหญ่ๆในประเทศญี่ปุ่น ก็เรียกว่าเป็นรวมบริษัท major เนี่ย100กว่าบริษัทในประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น Toyota Sony Honda Nintendo Hitachi อะไรพวกเนี้ย Daikin คือ Takeda Pharmaceutical อะไรเกี่ยวกับยาก็คือบริษัทผลิตรถยนต์อยู่นี่หมดเลยบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในกองทุนนี้หมดเลย แล้วถ้าคุณคิดว่าบริษัทญี่ปุ่นเหล่านี้ จะพัฒนา แล้วก็ปันผลกลับมาให้คุณได้ในระยะยาวคุณก็ตัดสินใจซื้อกองทุนนี้อยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณเองถูกไหม ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้นำด้านผลิตรถยนต์อยู่แล้วโตโยต้านี่อันดับหนึ่งของโลกมาเป็น10กว่าปีซ้อนแล้วขนาดเทสลาตอนนี้ก็ยังล้มไม่ได้ ในด้านของ วงการรถยนต์โตโยต้ายังเป็นที่หนึ่งอยู่นะเทสลายังไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่ว่า เทสลารวยที่สุดใช่แต่ว่ายอดขายหรือว่าบริษัทรถที่ ขายแล้วก็ทำกำไรดีสุดก็ยังเป็นโตโยต้าอยู่นะครับผม แล้วอีกอย่างญี่ปุ่นเดี๋ยวเขาก็ต้องพัฒนาเป็นรถไฟฟ้าอยู่แล้ว เพราะว่าปี 2030 โลกเราจะไม่ผลิตรถยนต์ใช้น้ำมันแล้วเพราะฉะนั้น รถไฟฟ้าก็ต้องมาซึ่งบริษัทญี่ปุ่นซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ชั้นนำมาตลอด 70 ปี 100 ปีเนี่ยเขาก็ต้องทำรถไฟฟ้าออกมาอยู่แล้ว Honda ก็เดี๋ยวก็จะเปิดตัวรถไฟฟ้า Toyota ก็กำลังจะเปิดตัวรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นตลาดญี่ปุ่นเขาไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ นี่ Bridgestone Fujifilm Kubota Panasonic ทุกอย่างแหละอยู่นี่ Shiseido เครื่องสำอางแค่นั้น เพราะฉะนั้นมันรวมอุตสาหกรรมญี่ปุ่นและบริษัทเด่นๆญี่ปุ่นอยู่ในนี้ก็ต้องลองไปดูเองนะครับ นี่ก็คือยกตัวอย่างการดูของ BetaShares นะ เราดู ITI บ้างอีกตัวที่น่าสนใจ เมื่อกี้ลืมให้ดูญี่ปุ่นลืมให้ดูdistribution ข้างล่าง ของอย่าง ITI ตกปีละประมาณ 6% นะครับต่อปี ตก unit ละ ปันผลใหญ่ unit ต่อ unit เนี่ย65 เซนต์ต่อ unit 8.80% นี่ก็จะมีบอกนะครับ distribution ก็ ต้องไปดูว่าเขาปันผล แต่ละตัวมันปันผลไม่เท่ากันแล้วก็ต้องไปดูว่าอย่างเนี้ยอยู่ที่ประมาณ65 เซนต์ต่อ unit หรืออะไรประมาณนี้ บางทีก็ขึ้นเป็น1ดอลต่อ unit เลยประมาณนี้นะครับผมมันก็อยู่ในแล้วแต่จำนวน unit ที่เราถือด้วย ว่าเราถือ unit แล้วเท่าไหร่ มาดูตรงนี้อีกที นี่1ดอล1ดอลกว่าต่อปีสรุปแล้ว annual ก็เป็น 10% อันนี้65 เซนต์กับ 0.01 เซนต์เนี่ย ช่วง นั้นเป็นปันผลน้อยนิดหนึ่งแต่ว่าปันผลใหญ่ส่วนมากจะเป็นกลางปีของทุกปีของแต่ละตัว มีบริษัทอะไรบ้างก็ต้องไปดูที่ Key Facts อย่างเนี้ยอ้าวต่ำกว่าราคา11ดอลแล้วอันนี้คือน่าซื้อละ NAV แนะนำที่ 10.96 เพราะนั้นปัจจุบันราคา11ดอลอยู่ยังไม่ได้ต้องรอให้ต่ำกว่า11ดอลแล้วก็ต่ำกว่า NAV ด้วยก็จะดีมากนะครับผม ก็ NAV อธิบายไปแล้วไม่เป็นไรเรามาดูบริษัทที่อยู่ในนี้เนาะ Apple Visa Mastercard Toyota Nvidia Cisco Adobe นะครับ Adobe นี่ก็คือ Adobe พวก Photoshop พวกอะไรพวกนี้เนาะ Adobe เนาะ เรามาดูบริษัทที่อยู่ในนี้นะครับ มี Cisco Nvidia ก็เป็นบริษัทใหญ่ๆ ที่มีโอกาสที่จะ เป็นเทคโนโลยีที่จะอยู่กับคนได้ เป็นเทคโนโลยีแล้วก็เป็น Financial ด้วยมี American Express มี PayPal นะครับ มี AIA นะครับ ประกันชีวิต Charles Schwab อันนี้เป็นบริษัทหุ้นในอเมริกานะครับ ก็มีหลายบริษัทเหมือนกัน นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มี Ford Motor มีอะไรด้วยนะครับผม ก็ต้องไปดูกัน โอเค นี่คือ ITI ก็ยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวกลับไปดู HJPN อีกรอบตะกี้ สองตัวเนี้ยข้อดีก็คือปันผลค่อนข้างที่จะ ต่อเนื่อง การเราที่เราดูเนี่ย เราเลือกตัวที่มันปันผลได้ต่อเนื่องแบบเนี้ยถือว่าโอเค89 เซนต์ต่อ unit นะครับปันผลใหญ่เมื่อปีที่แล้วเนาะ89 เซนต์ per unit ของญี่ปุ่นนะครับ ก็เริ่มปันผลดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็ต้องไปศึกษาดูเลือกดูแต่ว่าที่แนะนำก็จะมีประมาณนี้เราก็ต้องไปเลือกดูว่าชอบตัวไหน ต้องเข้าไปกดดูอ่ะกดเข้าไปดูอย่างNASDAQ 100 ที่บอก NDQ NASDAQ 100 คือ 100 บริษัทในตลาด NASDAQ นะครับ NAV 27 นะครับควรจะซื้อที่ต่ำกว่า 27 นะตัวนี้นะครับผมณเวลานี้นะราคาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามาดู NAV กันมาดู Top 10 ก่อน Amazon Apple Microsoft Tesla Alphabet Alphabet ก็คือ Google YouTube นะครับ Meta Platform ก็คือ Facebook นั่นเองนะ Nvidia Broadcom PepsiCo นะครับ อันนี้จะเป็นรวมบริษัท major ของอเมริกา 100 บริษัท T-Mobile อะไรประมาณนี้นะครับ Adobe Starbucks PayPal ก็ต้องไปตัดสินใจดูไปไล่ดูเองนะครับผม Netflix ก็อยู่ในนี้นะครับ Airbnb ก็อยู่ในนี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องไปตัดสินใจดูนะ Activision นะครับ บริษัทเกม EA ก็อยู่นะ Electronic Arts นะครับ โอเคนะ ลองไปไล่ดู ก็ยกตัวอย่างให้ดูตามนี้สำหรับบริษัทอื่นก็จะมี Vanguard Vanguard ก็จะราคาสูงหน่อย จะ เป็นตัวที่ราคาสูงหน่อย แต่ว่า ก็ไปที่ View All Product แต่ว่า Beta Share ตะเกียเนี่ยจะราคาถูกกว่านะครับ ในการที่จะเข้าซื้อ เราต้องเลือก ETF นะแป๊บนึงนะครับจำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ไม่ได้เข้ามาดูนาน ปกติก็จะดูใน Comsec เลย อ๋อนี่ Exchange Trade Fund คือกดที่ แป๊บนึงไม่ต้อง search มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราก็กด Fund Type มันจะมี Fund Type ขึ้นมาก็กดที่เป็น ETF มันจะเขียนว่า ETF ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็น ETF เพราะว่าค่า fee จะต่ำกว่า สังเกตดู 0.27% per ต่อปีนะครับ ค่าธรรมเนียมจัดการดูแลรักษา กองทุนเนาะถ้าเป็น managed fund เนี่ยจะแพง แบบบางตัวก็ไม่ได้แพงมากของ Vanguard เดี๋ยวนี้เขาปรับราคาลง แต่ตรงนี้ก็1%นะ สมัยก่อนแพงกว่านี้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่ได้ราคาสูงแล้ว ก็โอเค แต่ว่าก็ยังสูงกว่าที่เป็น ETF นะครับผม แต่ของไทย ETF บางตัวนี่ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะ ที่ผมเข้าไปดูของประเทศไทย แต่ของต่างประเทศเขาค่อนข้าง popular แล้วก็ทำเงินได้ดี มันก็จะมีค่า fee ในการดูแลในการจัดการ กองทุนข้างใน เวลา ตัวไหน perform ไม่ดีเขาก็ตัดออกเอาตัวอื่นเข้ามาแทน หรือว่า allocate เปอร์เซ็นต์ไปบริษัทที่ทำได้ดีกว่าขึ้นมาทำให้เราได้ปันผลเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็จัดการกองทุนในนั้น บริษัทไหนเจ๊งก็ตัดออกไปเอาบริษัทอื่นที่ดีกว่าเข้ามาในกองทุนนั้น มันก็จะมีการ manage มีการปรับเปลี่ยนในกองทุนนั้น มันก็จะดีกว่าหุ้นเดี่ยวที่เรามีความเสี่ยงกับที่บริษัทเดียว แต่เราถือ แต่สำหรับกองทุนเนี่ยเราถือทั้งตลาดเลย อย่างเช่นธีม ถ้าเป็นแบบ thematic ถ้าเรา แบบ เป็นแบบindustry อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเกมก็จะเป็นบริษัทเกมอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็นี่ก็จะค่า fee ก็จะถูก 0.10 0.16% อะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นของ Vanguard ทีนี้คุณก็เอาไอ้โค้ดตรงเนี้ย ไป search ใน ESX ว่าคุณอยากซื้อตัวนี้นะ แล้วก็ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ตะกี้ Beta Share ก็เหมือนกันนะ สามารถเอาโค้ดตรงนี้เข้าไปซื้อได้เลย ตรงเนี้ยข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตะกี้พูดถึง Thematic Game นะ เรามาดูรวมบริษัทเกม GAME นะครับ บริษัทเกมเนี่ยก็จะเป็นรวมเกมกับ e-sport ก็จะโตค่อนข้างเร็วในปัจจุบันนี้นะครับ ควรจะซื้อที่ราคาต่ำกว่า 9 ดอล NAV แนะนำที่ 9.54 ก็ต้องซื้อต่ำกว่าตรงนั้นนะครับ ควรจะซื้อที่ต่ำกว่า 9 ดอลก็น่าจะดีที่สุด นี่ก็จะเป็นรวมบริษัทเกมหมดเลยทั้ง Tencent จากจีน Take-Two Interactive มีหมดเลย Roblox จากทั่วโลกนะครับ ทั้งบริษัทที่ผลิตเกมด้วย บริษัทเกี่ยวกับอะไหล่เกมด้วยก็จะอยู่ในนี้นะครับ Ubisoft มีครบหมด ตรงนี้ ตัวนี้เพิ่งจะ add เข้ามาจะยังไม่มีข้อมูลปันผล แต่ว่า เดี๋ยวจะต้องจ่ายปันผลเร็วๆนี้แน่นอน บางตัวเนี่ย ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาอาจจะใช้เวลาปี 2 ปี 3 ปีถึงจะปันผลนะครับ แต่บางทีก็ส่วนมากสมัยนี้โผล่มา 6 เดือนก็เริ่มปันผลแล้วนะครับผม ก็ต้องรอดูว่าจะปันผลเท่าไหร่ Drive ก็เหมือนกัน อันนี้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถไฟฟ้า ทั้งตัวแท่นชาร์จ ทั้งตัวรถไฟฟ้าทั้งอะไรอยู่ในนี้ ควรจะซื้อที่ราคาต่ำกว่า 8 เหรียญนะ NAV แนะนำ 8.69 ควรจะซื้อที่ราคาต่ำกว่า 8 เหรียญนะครับ อันนี้รวมเกี่ยวกับรถไฟฟ้าทุกอย่าง ทั้งแท่นชาร์จ ทั้งอะไรทั้งอะไรรถไฟฟ้าสายชาร์จทุกอย่างที่เกี่ยวกับในการผลิตรถไฟฟ้าในโลกใบนี้อยู่ในนี้นะครับผม Uber เทคโนโลยี Tesla PACCAR BYD Volvo Nio Analog Samsung Porsche Automobile Holding ก็คือ จะอยู่ในเนี้ย Plug Power ทั้งปลั๊กทั้งแท่นชาร์จทั้งอะไรเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าเกี่ยวกับลิเธียมเกี่ยวกับอะไรพวกนี้จะอยู่ในนี้มีทั้ง LG Energy คือก็ รวมทั้งหมดเกี่ยวกับรถไฟฟ้าแหละที่กำลังจะโตกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เพราะตอนนี้ราคายังต่ำอยู่มีทั้ง Rivian นะครับ Automotive Rivian ก็บริษัทรถไฟฟ้าอีกบริษัทหนึ่งนะครับ Rivian เนี่ยหนุนโดย Amazon นะหนุนโดย Jeff Bezos ฉะนั้น เพื่อที่จะแข่งกับ Tesla โดยเฉพาะนะครับผม Rivian เป็นคู่แข่ง Tesla ที่กำลังจะขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีชื่อเสียงขึ้นมาให้ทุกคนได้ดู PACCAR นี่เป็นของออสเตรเลียบริษัทรถไฟฟ้าของออสเตรเลียนะครับ PACCAR โอเค ก็มีหลากหลายบริษัทที่จะโตขึ้นมาในอนาคตอันใกล้นี้และราคาก็ยังไม่ได้สูงมากก็ ตะกี้ที่ให้ดูก็แนะนำต่ำกว่า8เหรียญนะครับก็ไปไล่ดูตามนี้ว่าเราสนใจกองทุนอะไรสนใจธีมอะไรนะครับเขามีแบบ thematic แยกออกมาให้ด้วยเพื่อที่เราจะได้ เข้ามาเนี่ยเราจะได้หาได้ง่าย นี่แบบ thematic นะครับก็คือแยกอุตสาหกรรมไปเลย เอเชียเทคโนโลยี เกี่ยวกับ climate change cloud computing crypto อะไรพวกนี้นะครับก็ไปศึกษากันดูนะ แต่ตอนนี้ที่มาแรงเนี่ยจะเป็นในรูปแบบ thematic ก็คือแยกอุตสาหกรรมไปเลยคุณอยากลงทุนในอุตสาหกรรมอะไร อุตสาหกรรมอะไรบ้างเช่นซื้อ Drive ด้วยซื้อเกมด้วยซื้อ A-Tech ด้วยซื้อ Asia ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะอุตสาหกรรมนั้นๆไปเลย รวมบริษัทเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนั้น หรือจะรวมหลากหลายก็ได้มันก็จะมี อย่างเช่นNDQ ที่ดูตะกี้ มันก็จะมีบอกข้างล่าง <coughs> เป็นพายชาร์ตบอกข้างล่างว่า มีอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่อยู่ในกองทุนนี้นะครับนี่ครับ IT Consumer หรือว่า Communication Service ประมาณนี้ Healthcare Industrial อะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้ว่าเอ๊ะกองทุนนี้มันหนักไปทางIT กี่เปอร์เซ็นต์นะหนักไปทางอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ว่าเราชอบลงทุน ในอุตสาหกรรมอะไรในโหมดอะไรนะครับแล้วก็จะมีอีกบริษัทนึงก็คือ iShare หรือว่า BlackRock iShare นั่นเองนะครับก็ เข้ามาดูเหมือนเดิมประมาณนี้ก็จะเป็นโค้ดข้างหน้าตรงนี้ที่เอาไป search ใน ASX ถ้าสนใจซื้อตัวนี้ก็เอาโค้ดไปใส่แล้วก็ซื้อได้เลยนะครับทำ list ไว้ก็อันนี้คือ S&P 500 ที่บอกรวม500บริษัทในอเมริกานะครับ ราคาสูงนะครับผมบอกไว้ก่อน570เหรียญนะครับ ต้องซื้อต่ำกว่า NAV เท่านั้นนะครับ โอเคนะ ส่วนของไทยนะครับ ของไทยก็เด่นๆก็จะมีพวกนี้แหละ TDEX 1DIV แล้วก็เกี่ยวกับธนาคารแล้วก็ มันจะมี Energy ที่น่าสนใจของไทยนะครับตรงนี้พลังงานและสาธารณูปโภคนะครับหมวดธุรกิจธนาคาร e-bank Energy พวกนี้น่าสนใจแล้วก็ TDEX ดัชนี Set 50 คือรวม50บริษัทใน Major 50 Major บริษัทของประเทศไทยนะครับ ถ้าคุณคิดว่าอันไหนที่ปันผลได้ดี ก็จัดไปนะ แต่ของไทยนี่ต้องตัวดูดีๆ เพราะ UHero ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปันผลอะไรให้ แต่ว่า สามารถซื้อเก็งกำไรได้ UHero นี่ก็จะเป็นเหมือนที่ให้ดูตะกี้แพ็กเกจเกมมัน e-sport นะครับ เป็นกองทุนเปิดต่างประเทศตัวแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ทุกคนสามารถลงทุนได้ ก็จะเป็นรวมบริษัทเกมจากทั่วโลกก็จะอยู่ในกองทุนนี้ UHero นะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะ เดี๋ยวผมจะ สอนซื้อ ETF นะครับผม ในแอป อันนี้เป็นในแอป Comsec นะ ถ้าเป็นของไทยก็จะใช้ Streaming สำหรับคนไทยถ้าไปเปิดบัญชีกับธนาคารแล้วก็เขาก็จะให้ username กับ password มาคุณก็ไปล็อกอินใน Streaming หรือล็อกอินของแอปธนาคารเขาได้เลย ก็สามารถเข้าไปทำ list คล้ายๆกัน มันจะใช้เหมือนกันแหละ แล้วก็ตั้งซื้อเหมือนกันนะครับ สมมุติว่า อันนี้ผมทำ list ไว้แล้ว อันนี้คือ holding อันนี้คือพวกตัวที่ผมถืออยู่ แต่เดี๋ยวจะ ดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้สำหรับเผื่อไว้ซื้อเพิ่มเวลาราคามันลงมาก็ต้องทำ list ไว้ แต่คุณจะสร้าง list เพิ่มยังไงก็ได้ สร้าง list เพิ่มไปได้นะผม แป๊บนึงนะ ผมมีตัว มาดู Other ETF อันนี้ก็จะมีทั้งตัวที่ซื้อแล้วกับตัวที่ยังไม่ได้ซื้อ แต่ตัวที่ดูอยู่นะครับ พยายามเน้นจำนวน unit ด้วย แล้วก็ดูราคาด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าราคาสูงเนี่ย เราซื้อไปแล้วได้กี่ unit แล้วมันปันผล ส่วนมากแล้วเนี่ย ตาม record เนี่ยมันปันผล unit ละเท่าไหร่ แล้วเราได้กลับมาเท่าไหร่ compare กับตัวที่ราคาต่ำแล้วเราซื้อ unit ได้เยอะ แต่แล้วจำนวน unit เยอะเราก็ดูว่าไอ้ตัวนี้ที่ราคาต่ำเนี่ยมันปันผลกลับมา unit ละเท่าไหร่ ก็ต้อง compare ดูระหว่าง ตัวที่ราคาสูงปันผลกลับมา unit ละเท่าไหร่ ถ้าเราซื้อเราได้กี่ unit แล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่ที่ปันผลแล้วกลับมาต่อปี กับตัวที่ ราคาต่ำแล้วเราซื้อ unit ได้เยอะเนี่ยเขาปันผลกลับมา unit ได้เท่าไหร่ แล้ว คำนวณออกมาแล้ว ต่อปีผลลัพธ์ออกมาเราได้ unit ละเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องคำนวณออกมาดู สมมุติ เราสนใจ HJPN สมมุติเราสร้าง list ไว้แล้วเรามีตัวที่เราสนใจ แล้ว สมมุติเราอยากจะซื้อ นะครับ อย่างใน Comsec เดี๋ยวผมจะใช้ MACD ด้วยกับ Awesome ก็เหมือนกับที่ Trade Forex นั่นแหละเขามี Indicator ให้มีอะไรให้นะครับ ก็เข้าไปกดเล่นดูได้นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะปรับไปแล้ว เสร็จไปแล้ว แล้วก็ลองไปปรับเล่นกันเอง มันจะมี 52 week low กับ 52 week high อยู่ราคานะครับ 17 กับ 13.5 ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ใกล้จะผ่านปีแล้วเพราะมันจะกลับไปที่ 3.5 เนี่ยยากนะครับผม เพราะมันกำลังจะข้ามปีแล้วรอ reset แล้วตอนนี้ แต่ว่า สมมติถ้าเราอยากจะซื้อเราไปที่ buy นะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ สมมุติเราจะซื้อเท่าไหร่ ยกตัวอย่าง ที่ 5,000 แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ อย่างผมบอกว่าคนซื้อที่ต่ำกว่า 15 ใช่ไหมเราก็อาจจะตั้งที่ 14.5 ประมาณนี้ 14.5 คุณจะได้ประมาณ 344 unit นะครับ ถ้าคุณซื้อที่ 5,000 แต่ผมจะชอบตั้งเป็น จำนวน unit แล้วเสร็จแล้ว ผมจะตั้งเป็นจำนวน unit แล้วเสร็จแล้วไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมว่ามันจะมีค่า fee อยู่ ถ้าจำไม่ได้เหมือนกันว่า สูงกว่า 1,000 ขึ้นไป สูงกว่า 1,000 ระหว่าง 1,000 ถึง 10,000 เนี่ย ค่า fee การเปิดอยู่ที่ 19 เหรียญ แต่ถ้าต่ำกว่า 1,000 ค่า fee จะอยู่ที่ 10 ดอลนะครับ แต่ขั้นต่ำเขาต้องซื้อ 500 ขึ้นไปสำหรับ CommSec นะสำหรับ Commonwealth ถ้าคุณซื้อที่ 500 ถึง 1,000 เนี่ย ค่า fee จะอยู่ที่ 10 ดอลนะครับ แต่ถ้า 1,000 ถึง 10,000 จะอยู่ที่ 19 ดอลประมาณนี้ ประมาณนี้แหละจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม คุณสามารถตั้ง ที่ 5,000 เหรียญ มันก็จะ total รวมค่า fee แล้วจะใช้เงินทั้งหมด 5,022.450 ในการเปิดออเดอร์นี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามี Bank Account ที่ลิงก์กับ บัญชีนี้ ก็ มันก็จะหักเงินจาก Bank Account นั้น พยายามใส่เงินฝากเอาไว้ แล้วก็ถ้าคุณจะซื้ออะไรไว้ หรือตั้งซื้อไว้ก่อนแล้วใส่เงินทีหลังก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่นี่คือวิธีการซื้อ คุณจะซื้อ 345 unit เอ้ย คุณจะได้ 345 unit 5,000 เหรียญ 5,000 เหรียญได้ 345 unit ถ้าซื้อที่ราคานี้นะ 14.5 345 unit นะครับ ก็ถ้าปันผลมา unit ละดอลคุณก็ได้ 345 ดอลนั่นแหละต่อปี นะครับ หรือถ้าครึ่งนั้นก็ประมาณ100กว่า100กว่าถึง200กว่าต่อปีประมาณนี้ เราไม่รู้ว่าเขา unit ปันผลมาเท่าไหร่ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับผม แต่ส่วนมากโดยประมาณแล้วก็เฉลี่ยประมาณนี้ที่จะได้รับกลับมา ต่อปีนะครับผม แต่ OOO เนี่ยอาจจะ ปันผลเยอะหน่อย เรามาดู OOO ช่วงนี้ตัวนี้ปันผลทุกเดือน บางตัวถ้ามันมี จะบอกกันว่า บางตัวมันจะมีสีเหลืองๆที่เป็น question เป็นเครื่องหมายตกใจขึ้นมา บางตัวจะมีสีอย่างที่ถ้าเป็นสีดำนี่คือตลาดนั้นยังไม่เปิดต้องรอก่อน ตลาดมันยังปิดอยู่มันไม่วิ่ง ก็คือราคาไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นสีเทาสี่เหลี่ยมแบบนี้ ทีนี้ถ้ามันมี ตัวสีเหลืองที่เป็นเครื่องหมายตกใจขึ้นมาคือแปลว่าตัวนั้นกำลัง มี ประกาศปันผลขึ้นมาให้เรากดเข้าไปอ่าน หรือว่าเข้าไปดูว่าเขาตัวนั้นปันผลเท่าไหร่ อย่างอันนี้สรุปออกมาแล้วก็คือ ปันผลกลับมา unit ละ 67 เซนต์นะครับ ซึ่งเราก็กลับเข้าไปดู Final Distribution Announcement นะครับ กดเข้าไปดูได้ อันนี้เขาจะบอกเลยว่า monthly คือตัวเนี้ยปันผลทุกเดือน จ่ายทุกเดือน เพราะนั้นแต่ตรงเนี้ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ บางที ถ้าเขากำไรเยอะ หมายถึงตัวนั้นกองทุนนั้นหรือว่าหุ้นนั้นเนี่ยกำไรเยอะเขาก็จะปันผลทุกเดือน ถ้าไม่เยอะมากก็อาจจะ 3 เดือน ถ้าไม่ค่อยเยอะก็ 6 เดือน ถ้าไม่ค่อยเยอะก็ปีละครั้งอะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้ณปัจจุบันปันผลที่เดือนละครั้งนะครับผมสำหรับ OOO ล่าสุดอยู่ที่ 67 เซนต์ต่อ unit นะครับ ก็จะจ่ายวันไหนเอ่ย Payment date ก็คือ 17 June นะครับ 17 มิถุนาที่จะจ่าย ก็ประมาณนี้ ก็เข้ามาดูได้ ตัวที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจแบบเนี้ย แต่มันจะอยู่ตรงโค้ดตรงนี้นะครับผม คุณก็กดเข้าไปดูได้ว่า ตัวนั้นปันผลเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ต่อ unit แล้วก็ปันผลเดือนละครั้งไหม6เดือนครั้งไหมหรือ 3 เดือนครั้งหรือปีละครั้งประมาณนี้ แต่ส่วนมากแล้วจะปันผลใหญ่ที่กลางปีก็คือเดือนมิถุนายนจะเป็นปันผลใหญ่นะครับดังนั้นถ้าคุณซื้อก่อนเดือนมิถุนายน แต่แนะนำว่าคุณต้องซื้อก่อนเนิ่นๆเลยเพราะว่าถ้าเข้าเดือนมิถุนายนมาแล้ว หรือว่าใกล้จะเดือนมิถุนายนแล้วปลายพฤษภาเนี่ยปลายเมเนี่ย ราคามันเริ่มสูงแล้ว ราคามันเริ่มสูงสูงขึ้นไปเพราะว่ามันใกล้จะปันผลคนเข้าไปซื้อเยอะราคามันสูง ถ้าคุณเข้าไปซื้อตอนนั้นเนี่ย มันไม่ได้ราคาที่ดี ควรจะซื้อล่วงหน้าหรือว่าซื้อช่วงที่ราคามันลงมาต่ำๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้ตรงนี้นะ น่าจะเข้าใจได้แหละ แค่ซื้อสะสมไว้แล้วก็ ปันผลไว้เรื่อยๆนะครับ การลงทุนมันก็ไม่มี limit เนาะเราอยากได้เท่าไหร่อะไร เราถ้าเรารู้วิธีการแล้ว เราทำเนี่ยมันไปถึง goal ของเราได้มันไปถึงความสำเร็จของเราได้ โอเคนะครับ ก็เท่านี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ